พี่สีสำเร็จจะชิ้นแล้วเพือนน้องจหลาเพื่อนนพี่น้องเนาะสบายดีเนาะสบายดีเนาะเจ้าสบายดีอีกเท่าเจ้าวเจ้าสบาดีเจ้าสบายดีนะเพื่อนเ็จไปแล้วพี่น้องเ้ยน้องน้องาพี่น้องกันเนาะทักทายสบยดีเด้อพี่น้องซกันเบิดุขสุขพนะพี่น้องเนาะผ่านบกรับกับบ่าวคำทางแล้ว มาเบิ่งมาชมนํากันกรงม้อเด้อพี่น้องเนาะม้อ่าพี่มต้องมามาตัวนี้อยู่ในส่วนเมือนั้นเอ้าจสิมาฮดพี่บ่ในพนะเข้าไปบ่ได้เด้อเบว่าเพิ่นบ่มดินเนาะบ่มมาแล้วนี่ีมาแล้วนี

có lẽ lo mừng bán à, bộ bán nó bán bài chiếc cái ngung này à, cái cốc cho dù à, đôi, cái nào này à, thằng nó nào này. là điều gì? Sĩ là cần cần đứt cái này. Một chiếc cái bột nó bột nó bột cá men và cả thêm phưng cá men. Đời đời. Thế là bột đen phân chia bột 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 đen phân này sai, เท่พืชอย่างเดียวเทพืชเท่คาดเด้อเด้อแข็งไว้บ่แต่ว่าส่วนเื๋อเป็นคุณภาพที่แข็งเนาะบุญแดงพี่น้องเนาะบริจิตรุงหนึ่งแต่ยังบัวพ่อเนาะน้องเต๋อเท่าน้องน้องใช้หลายบัวพ่อปูนปูนเยอะเพราะว่าต้องเริ่มได้เริ่มได้เริ่มต้นจากการปลกก้อนเนาะได้ยีบบอ๊ะบอ๊ะมือกองได้เน่าได้อไข่สิบอ๊ะได้อ โอ้ยพี่น้องเบิ้งแน่เด้อนะเด้อเนาะอันนี้เด้นี้แบบนี้นะจะก็อไอ้กล้องไปน้ำเนาะนึกว่าโอ้ยซี่จะจะจ่ว่กันี่ก็เห็นนเลดิกพาดนี่มือกล้องไปนี่เห็นนะพี่น้องนีไปพี่น้องเนาะหุมหยุดอยู่ข้่อน้องไม้คุณอน้องไม้ซี่เบื้องทางข้างน่องไม้เนี่ยเกิดแล้วนะพื้นไฟลากกับเขาเพื่อนเนาะ มีแล้วต้งสร้างจ้อยเนาะ็เียมันมุมไก่ปมไก่สำหรับเจ้าข้ว่านไไก่มุมไก่ครับเจ้าคนโอเคเจ้าบมีไก่บางจ้าคงเท่านี้คงเท่านี้บมีท่าจะไปเต็มนะบ้างบ่โอตูเขาไปจังมือนี่เนาะสมือเนาะสมือ ลังคาก็เล้วพีเราเนี้ยลังคากรเล้วเล้วคุณทางเที่ยวกันเสริมไอ้ทางผู้บ่าเหาไปหาผู้บ่ากันเล็บคุนเนาะผู้ว่ากันตองต้คุณ่าต้องเสรกันเนาะใช่เนาะต้องเสรากันเินาะเป็นเพื่อนใหม่ดิเป็นเพือนใหม่ปะไม่ได้เดบมาคำือเดียว

พอสร้างสร้างก็ได้พอสร้างก็ได้เนาะ FC เพิ่นว่าเอ้ยคือบุญพอสร้างว่าซั่นเนาะมัอสร้างก็บ่สร้างเนาะสงแก้วก็ได้เนาะเอาสิพยามให้มันิเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามีแก้วที่เราเอ๊ะมันีบดเเออ Bên, tuyệt đối, bên, no? Ở bên, tuyệt đối, bên, no? Ở bên, tuyệt đối, bên,

i <shriek> อยู่ใหม่นาาบกนเ่เนาะปูน่เนาะแม่นบ่งแกปูนพอเนาะแม่นบ่แกนบ่พอเนาะ

ไปชมกันเนี่ยน้องชวนก็ได้ห้ามเอาห้ามสอดด้วยจังเลยประมาณจะลุ้มเลยจัดตายแล้วลุ้มเลยลืมนะคนละนละลืมลุ้มลุ้มคละคนละลืมมั้ยลุเมจะให้ต้องติรองเลยจะให้ต้องติรองเย้ ดูเดออ่้านตอนนี้ใครเป็นว่าเอาไปใช้เนจังนะนี่นี่ีนใช่มเนาะเลเลดั้งต้อนี่อ๋อั

đây sẽ em em đấy đó. Bộ đây đó này đây bộ em bộ đây tăng trên tăng xếm, tăng, xếm. tăng xếm cả. em Ô, tầm, em ua, em cứ chống người tư đó à, lại em, em cứ đây đó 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 lại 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 vò tệ đây em cần làm từ em

ดูแลน้องกตใส่เส้อจะด้แลน้องี่เลยต้นไม้กมีลูกเนาะมีลูกพูหน่อยเนาะื่อนกิง้ทุกผลงวรีย้อยเรียบร้อยเฮือนถูกอย่าง่เลยัเนาะพอเเหมือนจับเนาะพอเถอะเน่มลงไปจตุใจพ่เลยเห็นมแ่มแค่เนาะ้เคืนขึ้นนิ้เลยได่หมเลย

แลกะลงมาเขาังรุมเลยพี่น้องเลยบบนเทันนองเนาะนหาทนองคนก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะคนนเาซ้อของต้นคนที่มาได้ของปุติมาเลยปุิมาจชมื้อกว่าได้แล้วเขา่ชุดแข่นี่เขาอเนา็มาอยู่นี่

นลยงั้นไงดีไหมดีดีหยิบลกน้องดาวในตีนชักดไอมน้องดาวน้องแท้าเป็นบ่ไม่รู้ได้ยนปะนี่นี่จะล่าเป็นจริงนี่ไงโดนมาโดนนี่

สลุปเลยสลบเป็ดเลยเนาะเก่งไปเลยเนาะเนาะมือที่ดเนะกบเป็นมาถือว่าเข่าเนาะมาแจงได้ไหาจิตดได้ 对呀，对呀，对呀，对 <laughs> เ uh ลี huh, ่ยไเลยเนาะเกี่ยงไปเลยเด้อบ่เด้อเด้อบ่ได้เนาะทีละอะไรพี่น้องเนี่ยนั่นจะเป็นเป้นยังก็อันนเป้นเปน่าเนาะเป็นผ่าเรื่อนพี่น้องเลยครับพอก็พอว่ะเต็มเต็มร้อยก็นี่ดวงดาวบุกอิเมนบ่ À, búc đấy đầu đấy xong xong cúp đi cúp đi คี้จะคลิปก่อนบ่ซั่่จะฝากแน่เด้อพี่น้องเด้อเนาะฝก้าก็เลยกดแชกด็นําังใจี่อเนาะโอเคพี่น้องสบายี